ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube หลักกับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะมื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เซลแคทก็อยู่ที่ร้านสนุกค่าเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องมากับรถสวยๆนะคะ เป็นเจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige โฉมปี สิบแปด นะคะลูกค้าราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถรถสวยปีใหม่ไม่หน่อยเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถสี่ประตูไว้ใช้งานมื้อนี้นะคะ แวะชมคลิปเซลแคทกันก่อนนะคะลูกค้ารถสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ โฉมปี สิบแปด สวยจัดเลยค่ะลูกค้ารับประกันโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนการันตีวารันตีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า หรือว่าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกค่าลมเก้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก้านะคะ อยู่จังหวัดกทม ลูกค้าท่านใดมาบ่ถูกเนาะพ่อแม่พี่น้อง search ใน Google Map เลยนะคะร้านสนุกค่า location หาง่ายนะคะ ติดกับถนนใหญ่ของถนนลมเก่าเลยนะคะลูกค้าเนาะ เจ้า Isuzu D-Max นะคะ ลูกค้าสามารถออกได้ทุกอาชีพเด้อค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ เครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งาน แถมโปรโมชั่นพี่ๆเอ่อฟรีๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะขับฟรีไปอีกค่ะเก้าสิบวันนะคะอ่ะไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮากับไปเมืองรายละเอียดรถดีกว่าเนาะอ่าเข้าเรื่องเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะคะโฉมปี สิบแปด ด้านหน้ากระจังสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้ากระจังโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆเงาๆงามๆแบบนี้ค่ะบอกว่าสิเป็นในตัวอักษร Isuzu นะคะพ่อแม่พี่น้องกะโครเมียมสวยจัดเลยช่องลมนะคะบ่แตกบ่หักค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้า Isuzu D-Max นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าไฟ daytime ต่างๆนะคะ สภาพสวยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสามารถใช้งานได้นะคะ เบ้าไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยๆค่ะ ไฟตัดหมอกสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ออปชั่นเจ้า Isuzu นะคะ ทุกอย่างครบถ้วนนะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวยเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานการันตีวารันตีรถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงนะคะลูกค้าออกรถกับเซลแคทหรือว่าทางร้านสนุกค้านะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ รถสวยคุณภาพเกรดเอผ่านการตรวจสอบคัดเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเด้อ นี่เลยค่ะลูกค้าในส่วนของดอกยางนะคะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องห่วงนะคะ ออกรถกับเซลแคทนะคะ เปลี่ยนยางให้พ่อแม่พี่น้องฟรีไปเลยค่ะบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมเด้อ อ่าในส่วนของแม็กนะคะพ่อแม่พี่น้องแม็กสภาพสวยๆนะคะ ก้านแม็กบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เจ้าตัวนี้แคทแถมฟรีเปลี่ยนยางให้พ่อแม่พี่น้องสี่เซนเด้อ แม็กนะคะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นหยังเซลแคทคือเปลี่ยนให้นะคะ นี่เลยค่ะลูกค้ายางนะคะ เสื่อมสภาพแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องออกรถกับเซลแคทเปลี่ยนยางให้ฟรีนะคะบ่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะลูกค้าเนาะ เอาไปฟรีๆพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวมาเมืองในส่วนของโตโชคนะคะ โตโชคเดิมๆจากโรงงานนะคะ การแต้มสีทุกอย่างนะคะ เดิมๆนะคะ ซุ้มล้อนะคะลูกค้านี่เลยค่ะ เดิมๆนะคะบ่มีการแกะการไข รถบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง บันไดคางสภาพสวยสมบูรณ์แบบแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ สีสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องสีขาวมุกสีสวยจัดเลยบ่ว่าสิเป็นในส่วนของ ตัวอักษรนะคะไฮไลเดอร์นะคะลูกค้ากับสภาพสวยสมบูรณ์แบบเด้อจ้า นี่ค่ะกระจกนะคะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้าเป็นโครเมียมด้านบนนะคะ ฐานข้างล่างเป็นแบบสีดำเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะลูกค้าตรงนี้เลย สภาพสวยเดิมนะคะ เจ้า Isuzu D-Max นะคะ ติดคิ้วกันสาดมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะลูกค้ามีในส่วนของ อ่าเขาเอิ่นว่าแรดหลังคาหรือเปล่าเนาะถ้าจำไม่ผิด อ่าแรดหลังคาพ่อแม่พี่น้องเนาะสามารถนะคะ ใส่ของข้างบนได้นะคะ รัดได้เลยค่ะ สะดวกสบายนะคะลูกค้าเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นในส่วนของ รถสวยปีใหม่ไม่หน่อยนะคะลูกค้าเนาะ นี่เลยค่ะเบ้าจับประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ ในตรงนี้นะคะมีที่รองห้อยหลอกห้อยเล็บนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ และกระจกนะคะ เดิมแท้แน่นอนทุกบานนะคะลูกค้าการันตีวารันตีรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ อ่ามึงภายในเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะเบาะโทนสีน้ำตาลนะคะลูกค้าการเงียบตะเข็บสินได้นะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีขาดเลยค่ะ นี่เบาะปรับไฟฟ้านะคะ สภาพ เบาะสวยๆนะคะลูกค้าเนาะฐานเบาะนะคะบ่มีขาดเลยค่ะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เลื่อนหน้าถอยหลังนะคะ งัดขึ้นนี่ งัดงัดขึ้นพ่อแม่พี่น้องแล้วนี่ฟืดฟืดฟืดขึ้นนะคะ มันก็สิยกตัวเขาขึ้นแบบปรับระดับได้นะคะลูกค้าเนาะสะดวกสบายกันเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเมืองเบาะ ผู้โดยสารข้างๆนะคะเบาะคนนั่งข้างๆค่ะพ่อบ้านแม่บ้านเนาะคู่แบบ อ่าคนรู้ใจนะคะ ก็ได้เบาะสวยนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ คนรู้ใจนะคะเฮ้ยมึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เกะนะคะ ตรงกลางนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบสามารถใช้งานได้นะคะ อ่าหลักการมีที่วางแก้วน้ำนะจ๊ะ เจ้า Isuzu D-Max นะคะ ได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ หรือว่าปุ่ม push start นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะให้มึงในส่วนของเลขไมล์พร้อมนะคะ แล้วก็สิสตาร์ท รถให้ฟังพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขออนุญาตนะคะ อ่า เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้ากดปุ่มนะคะ ตรงนี้นะคะ เจ้า Isuzu D-Max นะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ มีกล้องถอยหลังนำเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไมล์อยู่ที่แปดหมื่นสี่เท่านั้นนะคะ ไม่หน่อยนะคะแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลนะคะ ลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนบ่มีการก่อไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยนะคะ อ่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยค่ะลูกค้า พวงมาลัยสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเนาะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบ่มีริ้วรอยบ่มีคราบกาวใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีหน้าจอกล้องถอยนะคะ แอร์ออโต้แอร์เย็นฉ่ำๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดตรงนี้นะคะลูกค้าโอ้โหแอร์เย็นแห้งนะคะ ลูกค้าเนาะแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์หก speed หัวเกียร์สวยๆงามๆเงาๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเกียร์เดิมๆนะคะ ในส่วนของ ฐานเกียร์หรือว่าในส่วนของที่หุ้มเกียร์นะคะ ลูกค้าบ่มีขาดบ่มีชำรุดนะคะ สวยเลยค่ะ เดี๋ยวสิเปิดให้เมืองนะคะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของที่บังแดดนะคะ กระจกนะคะ สภาพสวยสามารถ ส่องแต่งหน้าได้นะคะ ลูกค้าเนาะ เกด้านบนค่ะพ่อแม่พี่น้องสามารถเปิดได้ไฟเปิดได้นะคะ ลูกค้าเนาะ อ่า นี่เลยค่ะ ลูกค้าที่บังแดดสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ราคาเพียงห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะลูกค้ารถสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ เพดานด้านบนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ของผู้โดยสารสะอาดสะอาดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาเซลล์แคทได้นะคะลูกค้าโครงสร้างรับประกันเดิมแท้แน่นอนค่ะ แผงประตูนะคะบ่มีเลี้ยวในการใช้งานนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะคะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ เดิมๆค่ะบ่มีการแก้การไขนะคะ มึงเลยค่ะโครงสร้าง ของรถเดิมแทนแน่นอนนะคะ รถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ รถสวยๆแบบนี้ค่ะ สามารถซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยคุณภาพเกรดเอย่านมินบุรีต้องร้านสนุกคาร์นะคะ เบาะสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ อยากเข้ามาเมืองรถนะคะ ติดต่อเซลแคทมาได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเซลแคทบอกรายละเอียดการเดินทางสำหรับพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พี่ๆถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าบ่ต้องแล่นมาเซ็นเอกสารที่ร้านก็ได้นะคะ ลูกค้าอยากเบิ่งในส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้ามาสามารถวิดีโอคอลเบิ่งรถกับเซลแคทได้เด้อค่ะ นี่เลยค่ะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของคัสซี่นะคะ ลูกค้าก็เดิมๆนะคะบ่มีการตัดต่อเติมแต่งเชื่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน แม็กสภาพสวยๆค่ะ แม็กบ่แตกบ่หักนะคะพ่อแม่พี่น้องสีสวยๆค่ะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าสภาพสวย ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้ากระส้นหลัง สภาพสวยสมบูรณ์แบบแน่นๆหนาๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สีสวยนะคะ รถโครงสร้างเดิมรับประกัน รถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะ นี่เลยค่ะโลโก้ทุกอย่างนะคะลูกค้าโครเมียมสภาพสวยสมบูรณ์แบบ กล้องถอยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ฝาท้ายพ่อแม่พี่น้องนะคะ อ่า ในส่วนของไลเนอร์นะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบรับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆจากโรงงาน ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะบ่ว่าสิเป็นพี่ๆเกษตรกรนะคะ หรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ พี่ๆขับวินขับแท็กซี่ก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้นะคะ ขายของออนไลน์ เจ้าของธุรกิจก็สามารถออกรถกับเซลแคท เซลแคทมีรถสวยคุณภาพเกรด เอ มากมายบ่ว่าสิเป็นรถเก๋ง รถแคป รถเจ็ดที่นั่ง รถสี่ประตู รถตู้มีเหมือนค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรุ่นใดแบบใดนะคะ สเปคใด ติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้นะคะ ลูกค้ามีรถสวยมากมาย หลายกว่า สี่ร้อย คันค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะรถสวยคุณภาพเกรด เอ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะ ผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ผ่าน คิว ซี ผ่านจัดซื้อนะคะ ผ่านหลายขั้นตอนนะคะ ลูกค้ากว่าสิออกมาขายรถคันหนึ่งได้นะคะ แม็กนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้าแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ในส่วนคัสซี่นะคะพ่อแม่พี่น้องกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ รถทุกคันพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยค่ะ สามารถเช็คที่ไปที่มาของรถได้หรือว่าตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ รถเดิมรถแท้แน่นอนนะคะ ภายในสภาพสวยๆเบาะหนังตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ ของผู้โดยสารสะอาดสะอาดนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจฝากติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แค่เสื้อวาในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ไปไวมาไวแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถเกียร์แมนนวลรถสวยปีใหม่ไม้หน่อยมือนี้ห้ามพลาดนะจ๊ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆโครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการขายรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าการันตีวารันตีลูกค้าซื้อไปนะคะ หรือว่าออกรถไปแล้ว ไปตรวจพบเจอว่ารถบ่เดิมบ่แท้นะคะทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย รถสวยแบบนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากแวะเวียนมาเมืองรถนะคะ มาลองทดลองขับรถเนาะมาได้เลยนะคะที่ร้านสนุกค้าลมเก้าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก้า อยู่จังหวัดกทมนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าจะเข้ามาเมืองรถนะคะ ติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยค่ะ เดี๋ยวเซลแคทสิพาเมืองรถนะคะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องเนาะค่ะอ่าสำหรับพี่ๆยุคจังหวัดใดก็แล้วแต่เนาะ เหนือใต้อีสานออกตกนะคะพ่อแม่พี่น้องเมืองในคลิปแล้วตัดสินใจได้แล้ว สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แลนเปอร์เซ็นต์เอกสารให้พ่อแม่พี่น้องเนาะลูกค้าเตรียมเอกสารถ้าเซ็นไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ ลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ มีรถสไลด์บริการส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ลูกค้าไปเมืองห้องเครื่องเจ้า Isuzu D-Max กันจ้า พ่อแม่พี่น้องเขาก็มาเมืองห้องเครื่องนะคะ ก่อนเมืองห้องเครื่องพ่อแม่พี่น้องมาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige โฉมปี สิบแปด ราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าไม่หลักหมื่นนะคะอ่าไปเมืองของเครื่องเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องของเครื่องสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะลูกค้านี่เลยค่ะบ่ว่าสิเป็นฝาครอบเครื่องนะคะพ่อแม่พี่น้องกับสภาพสวยๆนะคะดำๆเงาๆงามๆแบบนี้ค่ะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เติมน้ำมันดีเซลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอย่าไปเติมน้ำมันเบนซินเด้อ <laughs> อ่าของเครื่องนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันนะคะ มี เอ บี เอส นะคะลูกค้าเนาะตัวซอยเบรกนะคะลูกค้านี่สวยเดิมนะคะโครงสร้างนะคะ เดิมๆรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องข้างด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ ห้องเครื่องนะคะดำๆเงาๆงามๆแบบนี้ค่ะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ลูกค้าแสดงเลขเครื่องเลขถังทุกอย่างชัดเจนนะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ รถบ่มีชนหนักนะคะพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะตัดต่อเครื่องยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องบ่มีค่ะการันตีวารันตีนะคะลูกค้ารถสวยรถเดิมแท้แน่นอนนะคะมึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของสายไฟต่างๆนะคะ ลูกค้าบ่มีรั่วไหลเลยค่ะ สภาพสวยนะคะโครงสร้างทุกอย่างนะคะเดิมๆหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ สภาพสวยๆค่ะฝากระโปรงเดิมๆจุดเม็ดอัดเลี้ยงกันกลมๆสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องสติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกค้าท่านใดสนใจฝากติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะสวยๆค่ะฝากระโปรงเดิมๆแผ่นกันความร้อนสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้า พี่ๆท่านใดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงเด้อค่ะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะ รับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อย มีสถาบันการเงินรองรับลูกค้าทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆแบบนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานกันเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ รถสวยๆแบบนี้แถมโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสำหรับพี่ๆอ่ะเครดิตดีประวัติดีนะคะขับฟรีไปค่ะเก้าสิบวันนะคะ ไปผ่อนอีกที่ปีหกเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยที่ร้านสนุกค่ะ อยู่จังหวัดกทมนะคะ หรือว่า add ไลน์เข้ามาหาเซลแคทได้เดี๋ยวเซลแคทแชร์ location ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ แคทเว้าผิดประการใดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube ล่ะกะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แคทก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ เจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าเนาะลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจฝากโทรมาเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า